มัดรวมคำพูดหนุ่มกรรชัย พูดกับก๊วนเพื่อนแตงโม บอกเลยว่าจี๊ดมาก วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ด้านรายการโหนกระแส ดำเนินรายการโดยหนุ่มกรรชัย ได้เชิญ สี่ คนเพื่อนแตงโม นิดา ที่อยู่บนเรือลำเกิดเหตุ ที่แตงโมตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งหลายคนคงได้ฟังคำสัมภาษณ์ของพวกเขาไปบ้างแล้ว ที่ต่างฟังแล้วก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักซึ่งเราขอรวบรวมคำพูดของพี่หนุ่มที่พูดในรายการโหนกระแสเอาไว้กันค่ะ บอกเลยว่าแต่ละประโยคนั้นชาวเน็ตต่างแชร์และบอกเลยว่าจี๊ดโดนใจพูดแทนใจทุกคนในประเทศได้ดีจริงๆ เช่น คุณเป็นเพื่อนภาษาอะไร ในวันที่เพื่อนคุณหายไปคุณทิ้งเขา ในมุมกลับกัน ถ้าแตงโมอยู่ ผมเชื่อว่าแตงโมไม่ไปเขายังรอพวกคุณอยู่ คุณมีความจริงใจหรือเปล่า เดี๋ยวร้องเดี๋ยวไม่ร้อง ร้องสามวิ หยุดละ คนเขาจะมองแบบนี้ แซนไม่ต้องเลิกลักนะลูกนะ มันไม่เกี่ยวกับเสียงนะ มันอยู่ที่คำพูด ก็เพราะว่าแม่ไม่ใส่ชุดประดาน้ำไงที่คุณบอก เป็นคนเฟียดเฟียดแบบนี้หรอ กวนตีน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม